นี่ก็เป็นกะเพราไก่กรอบนะครับทุกคน มาชิมด้วยกันครับ โอเค ไม่หวาน หวาน มันหวาน แซ่บ แซ่บอีหลี
ไม่สั่งไข่โปะไว้ข้างบนเหรอ
เมื่อกี้เขาทำแล้ว ก็ไม่เอา
ทำไม
ไม่ได้แล้วค่ะ
มาอยู่ตั้งนาน ยังคิดเงินไม่เป็นเลยใช่ไหม เมืองหลวงเชียงใหม่จ้างเยอะๆ แต่ทำอะไรไม่เป็น
ไก่ก็กรอบ เผ็ด
ไก่กรอบไหม
กรอบค่ะ
รสชาติเป็นยังไงคะ
เผ็ด แซ่บ อร่อย แล้วราดหน้าเป็นไงคะ
อร่อยค่ะ เผ็ดค่ะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ
อร่อย โอ้ ยำมาม่านะครับทุกคน น่ากินมาก
ชิมเลยค่ะ ดาวบอกว่า
ดูสิครับ น่ากินมาก
กรอบ เผ็ด แซ่บ อร่อยมากเลยค่ะ
ไม่หวานแล้วใช่ไหม ไม่หวานค่ะ
โอเค โอเค พอดีฉันใส่พริกเยอะไปหน่อย แล้วพอดีเหงือกข้างนี้ฉันเจ็บ
ยำมาม่า
ฉันก็เลยเคี้ยว
เผ็ด แซ่บ เปรี้ยว รสชาติ
ไป
สุดยอดเลยครับ
ทิ่มถูกอะไรตอนกินอ่ะ กระดูกอะไรไม่รู้ ยำมาม่าเป็นไงครับ
เผ็ด เปรี้ยวจี๊ด
เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวค่ะ
ทุกแต่ว่าเผอิญฉันไม่กินหอมแดง เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะว่าเป็นยังไงนะ จะให้หมอน้องหมอ นะ
เปรี้ยวไหมฮะ รสชาติเป็นไงคะยำมาม่า
โอเคค่ะ เปรี้ยวได้ดี เปรี้ยวรส น้องหมอเป็นหวัดเหรอ
เมื่อวานไปโดนฝนนิดหน่อย แมคโคร
อันนี้แหละที่เป็นไปบอก
มัวมัวรู้สึกขี้มูกไหลแต่ไม่ได้ปวดหัวไม่ได้มีไข้ไม่ได้ เป็นแบบว่าขี้มูกไหล
บรรยากาศบรรยากาศ ก็บอกเลยสิ บรรยากาศ นะ ติดอยู่ไม่ต้องเอาหมด
ได้แต่ว่าถ้าคนเป็นโควิดเขาก็ฆ่าเชื้อในจมูกเขา ไม่ดมด้วย
แต่จริงๆต้องเคี้ยวสองข้างเพราะเขาบอกฟันมันจะได้ เท่าเท่ากัน
เนี่ยคืออันนี้เหรอคะ
วางเลย
นะ ตรงนี้เลยนะออกออก เสร็จ
เนี่ยเดี๋ยว
สุดยอด